ไปต่อ
วุฒิประการนฤบดินทร์วสองเปลี่ยน
นฤบดินทร์
เรื่องวสิบจุดเกิดเหตุวยี่สิบห้าโรงพยาบาล
สามวสิบส่งรายชื่อให้ได้เป็น เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวไปชิปปิ้นเดี๋ยวแจ้งกัน เดี๋ยวไปชิป
ไม่ใช่ไหม เพราะน้ำทั้งคันอ่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยก็ได้ครับว่า
ตอนตอนนั้นได้รับแจ้งว่าไฟไหม้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ทางเทศบาลปูก็ให้รถน้ำรถน้ำออกมาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ตอนที่มานี่เขาเขามากี่คนครับพี่
คือมาคนเดียวมา
มาคนเดียวขับคนเดียวใช่ไหมกำลังไปที่เกิดเหตุใช่ไหมแล้วทำไมมันถึงคว่ำอะครับเพราะอะไร
ผมก็ไม่ทราบ
ไม่ทราบเหมือนกัน ตอนนั้นมีน้ำอยู่ในรถไหมครับ
มีครับมี
คือบรรทุกน้ำมาเต็มเลย
เต็มเลย
คือคาดว่าน่าเสียหลัก
น่าจะใช่
มาเร็วแล้วพลิกลงทางคนขับเป็นอะไรเยอะไหมครับ
ผมก็ยังไม่ทราบเลยอยู่มาคนเดียว
ไปโรงพยาบาล โรงพยาบาลไหน
โรงพยาบาลราชบุรี
เป็นเป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เด็กผมบอกว่าเห็นรถเอ่อมันมันถลายมาจากตรงนู้นอ่ะ
อ๋อคือเขาวิ่งมาใช่ไหมคะ
อ่าเขาบอกแค่นี้แหละมันก็
แล้วก็ถลายลูด
ลูดมาลูดนี่มา
เหมือนยูเทิร์นแล้วลูดมาอย่างเงี้ยเหรอคะ
ลูด เนี่ยไม่รู้จักตรงไหนแต่ตรงนู้นอ่ะแล้วก็ลูดไอ้นี่มันเนี่ย
อ๋อลูดขอบขอบทางมา
แล้วมา ใช่แล้วพลิกน่าจะพลิกคว่ำมันอ่ะ
แล้วก็พลิกคว่ำเลย
ใช่มันรู้แค่นี้แหละเพราะว่าเด็กมันเล่าให้ฟัง
อ๋อมีน้องมีน้องที่เห็นแล้วเขาเล่าให้ฟัง
น้องมันเห็นหรือเปล่าไม่รู้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
อืม
แต่ว่ามาถึงเห็นเขาบอกว่าเนี่ยมันลูด
แล้วน้องเขาเขาได้บอกไหมคะว่าเขามาเร็วไหม
ไม่แน่ใจนะ
อืม
แต่ก็คงจะเร็วมั้งรถต้องรีบไป ไปดับเพลิง
ไป อืม
ใช่ครับ
แล้วตอนพี่มาพี่เห็นคนเจ็บไหมคะ
ไม่เห็นไม่ทันครับ
ไม่ทันใช่ไหม
น่าจะขึ้นรถเอ่อรถรถพยาบาลไปแล้ว